สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาถักหมวกไหมพรมทรงปีกกว้างกันค่ะ เอาไว้ใส่กันแดดก็ได้นะคะ กันหนาวก็ดีค่ะ ก็จะเป็นไซส์สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเส้นรอบศีรษะก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ หมวกใบนี้นะคะใช้ไหมแค่หนึ่งม้วนค่ะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ไหมขนาด หนึ่งร้อย กรัม ความยาว สองร้อยสิบ เมตรนะคะ ส่วนเข็มใช้เบอร์ สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ เราก็จะเริ่มจากการทำไหมให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็แทงเข็มเข้าไป ถักล็อกหนึ่งครั้ง ตามด้วยถักโซ่หนึ่งค่ะ รวมกับที่ล็อกไว้นะคะ ก็จะเป็นสองโซ่ค่ะ จากนั้นให้เราถักทีไปทั้งหมด เก้า ครั้งค่ะ ทีก็คือ half double crochet นะคะ ถักทีไปทั้งหมด เก้า ครั้งค่ะ รวมกับหลักที่เป็นโซ่ก็จะเป็น สิบ นะคะ พอครบ สิบ หลักแล้วนะคะ ก็ให้เราดึงปลายไหมเส้นด้านล่างแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นวงกลม จากนั้นให้เราเชื่อมติดกันบนหลัก ที่เป็นโซ่นะคะ โดยแทงเข็มลงตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ถักแบบเลื่อนห่วงค่ะ ก็จะเชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราถักโซ่สองค่ะ จากนั้นให้เราถักทีสองครั้งลงในห่วงเดียวกันค่ะ ทีที่หนึ่ง ทีที่สองค่ะ ในห่วงเดียวกัน หลักถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ ห่วงถัดไปก็เหมือนเดิม ทีสองครั้งลงในห่วงเดียวกันค่ะ เราจะเรียกถักทีสองครั้งลงในห่วงเดียวกันนะคะ ว่าเป็นการถักให้เป็นตัว V นะคะ เราก็จะถักให้เป็นตัว V จนรอบเลยค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น V ที่อยู่กับ ห่วงที่เป็นโซ่นะคะ ก็จะ V สุดท้ายตรงนี้นะคะ รวมกับหลักที่เป็นโซ่ก็จะเป็นตัว V เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็เชื่อมติดกันบนหลักที่เป็นโซ่ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราถักโซ่สอง แถวที่สามนะคะ ให้เราเริ่มจากถักทีมาหนึ่งหลักนะคะ จากนั้นหลักถัดไปเราก็จะถักเป็น V ค่ะ ก็คือทีสองครั้งในห่วงเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งที สลับกับ V ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ให้เราถักสลับกันไปจนรอบเลยค่ะ จบก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมาจบที่ V สุดท้ายที่เป็น V ที่ติดกับโซ่ค่ะ เสร็จแล้วก็ถักเชื่อมติดกันค่ะ ต่อไปค่ะ แถวที่สี่ให้เราถักโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง ให้เราเริ่มจากถักทีไปสองหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เสร็จแล้วก็จะเป็น V ค่ะ หนึ่ง สอง ต่อไปก็เป็น T หลักที่หนึ่ง T หลักที่สอง ตามด้วย V ค่ะ ก็ให้เราถักแบบนี้นะคะ สลับกันไปจนรอบเลยค่ะ หนึ่ง สอง V หนึ่ง สอง V นะคะ ก็ท่องไปแบบนี้ค่ะ V หลักสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็เชื่อมติดกันค่ะ ต่อไปค่ะ แถวที่ห้า ถักโซ่สอง จากนั้นให้เราถักที่ไปสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ ก็ตามด้วยถักทีนะคะ ทีหนึ่ง ทีที่สองก็จะเป็น V นะคะ ก็คือถักทีไปสามหลักตามด้วย V ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V ค่ะ นี่นะคะ สังเกตว่า V ก็จะตรงกันตลอดนะคะ นี่นะคะ ถักไปจนรอบเลยค่ะ เสร็จแถวที่ห้าแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่หกค่ะ ถักโซ่สอง ก็จะเป็น สี่ ทีนะคะ ถักทีไปทั้งหมดสี่หลัก แล้วก็จะเป็น V ค่ะ สอง สาม สี่ แล้วก็จะเป็น V ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ V ก็สลับกันไปจนจบแถวเลยค่ะ จบแถวที่หกค่ะ ต่อไปแถวที่เจ็ดให้เราถักโซ่สอง จากนั้นให้เราถักทีไปทั้งหมดห้าหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ พอครบห้าหลักแล้วนะคะ ก็ให้เราถัก V ค่ะ V ข้างที่หนึ่ง แล้วก็ V ข้างที่สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ V ก็จะตรงกันตลอดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า V ค่ะ ถักไปจนรอบเลยค่ะ จบแถวที่เจ็ดค่ะ ต่อไปแถวที่แปด ถักโซ่สอง ตามด้วยถักทีไปทั้งหมดหกหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ พอครบหกแล้วนะคะ ก็ถัก V ค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก V ค่ะ สลับกันไปจนรอบเลยค่ะ จบแถวที่แปดแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่เก้าค่ะ ถักโซ่สอง จากนั้นให้เราถักทีไปทั้งหมด เจ็ดหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ พอครบเจ็ดแล้วก็จะเป็น V ค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ก็ถักไปจนรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดดูนะคะ ถ้าวัดแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดเซนครึ่งนะคะ ถ้าเราวัดแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะคะ ถ้าถักได้แตกต่างจากนี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปแถวที่สิบนะคะ ให้เราถักโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง จากนั้นให้เราถักทีไปจนรอบเลยค่ะ แถวนี้จะไม่มีการขยายแล้วนะคะ ถักที อย่างเดียวเลยค่ะ จะไม่มี วี แล้วนะคะ เราก็จะมาจบแถวที่สิบให้ดูนะคะ แถวที่สิบเราไม่ถัก วี นะคะ ก็จะไม่ถักในห่วงที่ติดกับโซ่แล้วนะคะ ก็จะเชื่อมติดกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะ ถึงแถวที่สิบสี่ให้ถักเหมือนแถวที่สิบเลยค่ะ ก็คือถักทีอย่างเดียวค่ะ ไปจนรอบเลยค่ะ พอเสร็จแถวที่สิบสี่แล้วมาดูกันต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาถักในส่วนของดอกไม้ค่ะ โดยเริ่มจากการถักโซ่สองค่ะ จากนั้นให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เกี่ยวไหมมา แล้วก็ค้างไว้สองห่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราข้ามไปสอง เอ้ย สองห่วง จากนั้นให้เราข้ามไปสองห่วงค่ะ หนึ่ง สอง แทงเข็มลงในห่วงที่สามค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นก็รวบทีเดียวทั้งสี่หลักค่ะ ถักล็อกหนึ่งครั้ง ตามด้วยถักโซ่สอง หนึ่ง สอง จากนั้นก็พันเข็มแทงลงตรงนี้ค่ะ ค้างไว้สองห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ แทงเข็มลงในห่วงถัดไปได้เลยค่ะ หลักที่สองค่ะ จากนั้นก็ให้เราข้ามไปหนึ่งห่วงค่ะ หลักที่สอง จากนั้นเราก็จะรวบทีเดียวหมดทั้งหกห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ ถักล็อกหนึ่งครั้ง ตามด้วยถักโซ่สอง ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มลงตรงนี้ หนึ่งครั้ง ค้างไว้สองห่วง จากนั้นก็แทงเข็มลงในห่วงถัดไป หนึ่งครั้ง สองครั้ง จากนั้นให้ข้ามไปหนึ่งห่วงนะคะ ถักตรงห่วงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบทีเดียวหกห่วงค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลยค่ะ ถ้าถามว่าทำไมดอกแรกเราถึงข้ามสองหลักนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเฉลี่ยให้มันลงตัวค่ะ ในหลักแรกนะคะ เราก็จะข้ามสองห่วงนะคะ แต่ว่าในดอกถัดๆไปเราจะข้ามแค่หนึ่งห่วงค่ะ แล้วก็มาดูดอกสุดท้ายกันค่ะ เราก็ถักมาถึงดอกสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราถักลงไปปกติค่ะ พอได้แบบนี้แล้วให้เราข้ามไปสองหลักนะคะ มาถักเอาห่วงที่สามค่ะ หนึ่ง สอง รวบทีเดียวค่ะ หกห่วงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โซ่สอง ถักกลีบสุดท้าย หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็เชื่อมติดกันค่ะ แทงเข็มลงตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถักแบบเลื่อนห่วงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ดอกไม้เราลงตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราถักโซ่สองค่ะ สอง เสร็จแล้วให้เราถักหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ล็อก ตามด้วยถักโซ่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็รวบค่ะ ตรงนี้เราจะไม่ถักล็อกนะคะ ก็ข้ามมาถักดอกนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบ ถักล็อกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็รวบค่ะ ไม่ต้องถักล็อกนะคะ ระหว่างดอกนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องถักล็อก ข้ามมาถักเลยค่ะ หนึ่ง สอง ตรงนี้รวบแล้วก็ถักล็อกค่ะ ก็ให้เราถักแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลยค่ะ เราก็จะจบแถวด้วยการถักเชื่อมติดกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราถักโซ่หนึ่งนะคะ แถวต่อไปก็ให้เราถัก X ค่ะ ถัก X ก็คือถักควักธรรมดาค่ะ ตรงนี้หนึ่งนะคะ ส่วนระหว่างกลีบดอกนะคะ ก็จะสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง x ตรงนี้ หนึ่ง x ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สอง x นะคะ หนึ่ง สอง ก็ให้เราถักไปจนรอบเลยค่ะ หนึ่ง x สอง x สลับกันไปนะคะ เราก็จะจบแถวด้วยการถักเชื่อมติดกันบนหลักที่เป็นโซ่ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราถักโซ่สองค่ะ ลืมบอกนะคะว่าเข็มก็เปลี่ยนมาเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนั้นเหมือนจะแตกค่ะ ก็เลยใช้สีเขียวแทนนะคะ เบอร์เดียวกันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราถัก T นะคะ ไปทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ ถัก T เจ็ดหลักตามด้วยถัก V ค่ะ ก็ถักไปจนรอบเลยค่ะ V หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้ว V สุดท้ายก็จะติดกับโซ่นะคะ ถ้าใครถักมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ลงตัวก็ให้เพิ่มหรือลดเอานะคะ ให้ได้เป็นเจ็ดหลักแล้วก็ V นะคะ จากนั้นก็เชื่อมติดกันค่ะ ตามด้วยถักโซ่สอง เสร็จแล้วแถวต่อไปก็จะเป็น แปด ที นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดค่ะ จากนั้นก็จะเป็น V ค่ะ V ก็จะตรงกับด้านล่างนะคะ V ข้างที่หนึ่ง V ข้างที่สองค่ะ ถักแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ เสร็จแถวที่สองนะคะ จะนับเป็นแถวที่สองนับจากถักดอกไม้มานะคะ ต่อไปแถวที่สามให้เราถักทีไปทั้งหมดเก้าหลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ พอครบเก้าหลักก็จะเป็น V นะคะ V ก็จะตรงกันเหมือนเดิมค่ะ V ที่หนึ่ง V ข้างที่สอง ถักสลับกันไปเลยค่ะ จนรอบค่ะ จบแถวที่สามแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ ถักโซ่สอง จากนั้นก็ให้เราถักทีไปทั้งหมดสิบหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบค่ะ พอครบสิบก็จะเป็น V ค่ะ จบแถวที่สี่แล้วนะคะ แถวที่ห้าก็จะเป็น สิบเอ็ด ทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทีตามด้วย V ค่ะ ถักสลับกันไปจนรอบเลยค่ะ จบแถวที่ห้าแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่หกค่ะ โซ่สองค่ะ จากนั้นก็จะเป็น สิบสอง ทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองค่ะ พอครบสิบสองก็จะเป็น V ค่ะ เสร็จ V แล้วก็ถักสลับกันไปนะคะ จนจบแถวค่ะ พอเสร็จทั้งหมดหกแถวแล้วนะคะ ของปีกหมวกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ก็จะถักเพิ่มอีกแถวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ ก็จะให้เราถักโซ่สองค่ะ จากนั้นก็จะถักไปทั้งหมด สิบสาม ที ตามด้วย V ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ V ค่ะ ถักไปจนจบแถวเลยค่ะ สิบสาม ที ตามด้วย V พอเสร็จแล้วเราก็ถักล็อกหนึ่งครั้งนะคะ เราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หมวกประมาณนี้ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีหมวกไว้สวมใส่กันแดดกันหนาวแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ